ฟังด่วนช้างศึกสู้ต่อเจอสิงคโปร์ เอกนิษฐ์พร้อมปั้นเกมรุกมาโน่เอาไงคิดเยอะโดนอีกแน่ ด้านชนาธิปสุดเสียใจพลาดช่วยทีมชาติไทยเพราะเจ็บเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันเหมือนเดิมแต่ช่วงแรกแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับหลังจากที่ประเดิมคัดบอลโลกเกมแรกเนี่ยก็ทำเอาแฟนบอลชาวไทยผิดหวังเพราะว่าเราเนี่ยเปิดบ้านแพ้จีนไปด้วยสกอร์1-2นะครับเกมนี้เนี่ยความพ่ายแพ้เนี่ยมันเสียดายแล้วก็มันส่งผลต่อโอกาสการเข้าสู่คัดบอลโลกรอบ 18 ทีมนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเพราะเพิ่งเกมแรกแต่อย่างที่บอกว่ามันยากมากๆคือถ้าจะเข้ารอบเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราต้องบุกชนะจีนคาบ้านให้ได้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเก็บชัยชนะเหนือสิงคโปร์ให้ได้ทั้ง2นัด แล้วก็มีแต้มกับเกาหลีให้ได้สัก1แต้มซึ่งพูดตามตรงว่าโคตรจะยากครับคุณผู้ชมอ่ะ อย่างที่ทราบแฟนบอลชาวไทยผิดหวังกันมากๆและในเกมที่ไทยเนี่ยแพ้จีนนะครับล่าสุดทีมชาติไทยก็กลับมาฝึกซ้อมเรียบร้อยข่าวร้ายไม่มีพี่เจชนาธิปและพี่โย่งพรรษานะครับได้รับบาดเจ็บจากเกมที่แพ้จีนต้องพักคนละ2สัปดาห์ทำให้จะขาด2นักเตะตัวหลักซึ่งส่งผลกระทบ หนักมากๆโดยเฉพาะในรายของพี่เจชนาธิปคุณก็เห็นนะครับโอ้โหแบกแนวรุกอยู่คนเดียวเลยเมื่อวันที่แพ้จีนนะครับพี่เจชนาธิปทำทุกอย่างแล้วปั้นเกมรุก พยายามสร้างสรรค์เกม ประตูที่ช้างศึกทำได้จุดเริ่มต้นก็มาจากพี่เจชนาธิปนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าฟุตบอลสมัยเนี่ยจะให้พี่เจชนาธิปลากไปคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะเขาโดนทั้งเตะทั้งอะไรจนเจ็บล่าสุดพี่เจเนี่ยเจ็บนะครับต้องพัก2สัปดาห์พี่เจนี่เขาเศร้ามากนะที่เจ็บแบบเนี้ยเพราะเขาอ่ะ มีความคาดหวังกับฟุตบอลโลกครั้งนี้สูงมาก เพราะเขาไม่รู้ว่าอีก4ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะยังเล่นฟุตบอลอยู่หรือเปล่าเขาอยากโฟกัสครั้งนี้อยากพาทีมชาติไทย ไปให้ได้ไกลที่สุดเขาเจ็บปวดมากครับคุณผู้ชมอาการเจ็บเนี่ย ก็ตอนที่เขาเจ็บเชื่อไหม ในสนามเขานึกว่าขาเขาหักแล้วเพราะข้อเท้าเขาชาไปหมด แล้วเขาออกมาเนี่ยนั่งร้องไห้เลยคุณผู้ชม นึกว่าขาจะหักแล้วก็มันเจ็บใจที่ช่วยทีมชาติไทยได้แบบไม่สุดตลอด90นาทีเพราะเจ็บก่อน จริงๆเขาอยากจะฝืนไปด้วยนะอยากจะเล่นแต่พอคุยกับแพทย์คุยกับอะไรเรียบร้อยเนี่ยปรากฏว่า ไม่ไหวจริงๆก็เลยต้องถอนตัวออกไป ชนาธิป เศร้าใจจริงๆนะเพราะเขาอยากจะพาทีมชาติไทยไปเก็บชัยชนะเหนือสิงคโปร์ให้ได้นะครับ พอไม่มีพี่เจเนี่ยส่งผลแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวปั้นเกมรุก มันก็เกิดคำถามขึ้นมากมายว่าแล้วใครจะมาเล่นแทนตำแหน่งพี่เจชนาธิป ผมเชื่อว่ามาโน่เขาคงไม่เปลี่ยนระบบหรอกเขาคงจะใช้ 4-2-3-1 ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกใครจะมาแทน ผมเนี่ยแหละเสียวๆจริงๆคือจริงๆอ่ะคนที่สามารถแทนพี่เจชนาธิปในตำแหน่งเดียวกันคนที่สามารถเล่นได้คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับคุณผู้ชม เจ้าบุ๊กเนี่ยถ้าคุณดูฟุตบอลเจลีก คุณดูฟุตบอลที่เขาเล่น AFC Champions League กับอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ย บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเล่นในตำแหน่งหมายเลข10คือมิดฟิลด์ตัวรุก บางครั้งขยับขึ้นไปช่วยเป็นหน้าเป้าก็มี สกอร์ซ่าเนี่ยเฮดโค้ชระดับแชมป์ลีกโปแลนด์เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกเลยว่าเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย เป็นผู้เล่นหมายเลข10ที่มีทักษะการพลิกบอลที่ดีสร้างสรรค์เกมเคลื่อนที่ไปเก็บบอลและกล้ายิงประตู เพราะฉะนั้นสกอร์ซ่าบอกเลยว่าเอกนิษฐ์จะโชว์ฟอร์มแต้มต้องใช้งานเขาหมายเลข10และสกอร์ซ่าก็ใช้บุ๊กตรงนั้น ตรงที่อุระวะคือใช้หมายเลข10และบุ๊กก็ทำผลงานได้ดีนะครับทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงในเกม AFC Champions League ในเจลีกก็เป็นตัวจริงเกือบยิงได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าดูตรงเนี้ย บุ๊กอะสามารถลงแทน พี่เจชนาธิปได้แต่ประสิทธิภาพเนี่ย อาจจะคนละแบบอาจจะไม่เท่าพี่เจหรอกเพราะพี่เจเขาโหเล่นทีมชาติประสบการณ์เขาเยอะแต่สุดท้าย ผมว่าบุ๊กก็ลงไปก็จะมีวิถีของตัวเองและสามารถช่วยทีมชาติไทยในการช่วยการเล่นเกมรุกได้ บุ๊กเปิดเผยเรื่องนี้นะครับก็บอกว่า พี่ๆทุกคนและตัวเขาก็พร้อมที่จะลงเจอสิงคโปร์และอยากเก็บ3แต้มให้ได้หลังเกมแพ้จีนได้คุยกันเยอะมากเพื่อหาข้อผิดพลาดและแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นอีกในเกมต่อไป การได้ไปเล่นที่เจลีกได้เจอมาตรฐานที่สูงกว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก็จะพยายามนำมาช่วยทีมให้ได้มากที่สุด ส่วนการจะได้ลงสนามแทนพี่เจชนาธิปหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมาโน่โพกิ้งแต่ส่วนตัวก็พร้อมลงสนามทุกนาทีคือพูดง่ายๆบุ๊กอะฟิตพร้อมไม่มีอาการบาดเจ็บพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจริงๆเขาควรได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับจีนแหละ แต่เขาดันเป็นสำรอง มันก็เป็นเรื่องที่น่างงญี่ปุ่นก็งงจนถึงทุกวันเนี่ยถ้าดูตามภาพแบบเนี้ย บุ๊กพร้อมลงเล่นใช่ไหม แต่ผมก็เสียวเหลือเกินว่ามาโน่จะไปคิดเยอะ เพราะบทสัมภาษณ์หลังจบเกมพอพี่เจเจ็บอะ มาโน่พูดว่า สารัชอยู่เย็นพี่ตังสามารถเล่นแทนตำแหน่งชนาธิปได้ พร้อมกับก็มีบทวิเคราะห์ว่าโอ้โหเดี๋ยวเล่นปรับระบบใหม่ไหม 4-3-3 เอาธีราทรมายืนเอาพี่อุ้มมาใช่ไหมเอาวรเทพป้อมพันธ์ลงมา ผมเห็นหลายๆคนแบบพูดแบบ แต่ทำไมหลายๆคนถึงลืมว่าเอกนิษฐ์ปัญญาก็เล่นเบอร์10ได้ตามที่ผมพูด และจะมาเปลี่ยนระบบทั้งที่ระบบไม่เสถียรเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าครับคุณผู้ชม เล่นระบบที่มาโน่คิดว่าดีที่สุดก็เปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่ง เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเล่นได้แน่นอน ผมละงงจริงๆนะครับเราลืมกันไหมล่ะนี่คือนักเตะที่เล่นฟุตบอลเจลีกอยู่ในปัจจุบันแล้วก็กำลังเล่นอยู่ในทีมที่เป็นแชมป์ AFC Champions League นะครับอยู่ใน3 เจลีกทีมนั้นคืออุระวะเรดและเขาเป็นตัวจริงชนะใจสกอร์ซ่าลืมกันแล้วเหรอเนี่ย บอกให้ดูฟุตบอลญี่ปุ่นเยอะๆดูนักเตะไทยที่เล่นเจลีกเยอะๆคุณจะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นมาโน่ว่าบุ๊กเล่นตรงนี้ได้ เดี๋ยวรอดูนะครับ คือพูดแล้วมันก็งงๆมันก็เซ็งๆว่าเฮ้ยเราลืม เขาเป็นตัวจริงมา2เกมติดอะ ถ้าบุ๊กเป็นสำรองในทีมชาติ2นัดติดเนี่ยกลับไปสภาพจิตใจเขาจะเป็นยังไงวะเนี่ยนะโอ้โห อุตส่าห์ต่อสู้ที่อุระวะเป็นตัวจริงแต่โค้ชจะไม่เลือกใช้เขาเลยเหรอในการเป็นตัวจริง นั่นน่ะสิเดี๋ยวรอดูผมว่ายังไงก็ต้องเป็นบุ๊กแหละ ขณะที่มาโน่โพกิ้งกันหน่อย มาโน่โพกิ้งเนี่ยเปิดเผยนะครับก่อนเดินทางไปสิงคโปร์ มาโน่บอกว่าตอนนี้ทีมยังผิดหวังกับผลการแข่งขันที่ผ่านมาแต่ก็ได้คุยกับนักเตะแล้วว่าเป้าหมายเดียวเท่านั้นคือเก็บชัยชนะจากสิงคโปร์ให้ได้เพราะฉะนั้นพร้อมสำหรับเกมนี้เราเสียชนาธิปกับพรรษาเหมวิบูลย์ที่บาดเจ็บส่วนคนอื่นไม่มีปัญหาอะไร อาการของธีรศิลป์แดงดามีการพูดคุยกันอยู่แต่เช็คสภาพความพร้อมแล้วอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการลงสนามตั้งแต่ต้นเกมแต่ก็มีโอกาสที่จะลงเล่นแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าเขาพร้อมลงเล่นเหมือนกันในส่วนของธีรศิลป์แดงดา อ่ะ ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยลัดฟ้าเดินทางไปที่ประเทศ สิงคโปร์เรียบร้อยนะครับก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับให้กำลังใจนักเตะให้กำลังใจมาโน่โพกิ้งก็หวังว่าเกมเจอสิงคโปร์เนี่ย เราต้องชนะให้ได้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าชนะได้เนี่ยมันก็เสมอตัว มันก็ยังลุ้นได้ต่อแหละ แต่ถ้าเกิดแพ้สิงคโปร์นะครับผมพูดเลยนะว่าเราก็ไม่ต้องไปหวังอะไรแล้วแหละจริงๆนี่เราเจอมาตรฐานอาเซียนด้วยกัน สิงคโปร์ยากเข้าใจแต่ถ้าเกิดไทยยังไม่ชนะ ทุกอย่างจบครับคุณผู้ชม คงชนะคนอื่นลำบากคงจะสู้กับคนอื่นลำบากจริงๆแหละ เพราะฉะนั้นรอดูผมรอดูเลยว่ามาโน่จะแก้ไขปัญหายังไงตัวผู้เล่น จะส่งใครลงบ้างรอติดตาม จริงๆครับติดตามกันดูกันนะส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยกันได้นะครับเจอสิงคโปร์ 11 พฤศจิกายนทุ่มหนึ่งนะครับ ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ เป็นเกมที่ไม่ง่ายนะ ผมพูดแล้วสิงคโปร์เขาไม่ใช่หมูเหมือนกันนะ เขาแข็งแกร่งนะครับ เขา มีระบบมีอะไรเกมรับเขาแน่นอยู่นะ แต่โชคดีที่อิราฟานเจ็บ ก็เลยทำให้ขุมกำลังของสิงคโปร์มันลดลงไป แต่เราก็ห้ามประมาท ผมพูดตามตรงนะ 4 แนวรุกที่ผมอยากเห็น ซ้ายสุภโชค ขวาสุพนัท ตัวรุกเอกนิษฐ์หน้าเป้าสุภชัย ให้เด็กเจนใหม่เล่นด้วยกัน ไปเลย วิ่งเพจวิ่งอะไรก็วิ่งด้วยกันไปเลย ประมาณนี้แหละครับอ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็แนะนำนี่เลยครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยนะครับ แล้วก็เกเน Granola with cereal โอวัลตินเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาอุดหนุนกันได้ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ